เราต้องเข้าใจก่อนว่าการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว หรือการละเลยคนอื่น แต่มันคือการให้คุณค่าและความสำคัญกับตัวเอง การรักตัวเองหมายถึงการยอมรับตัวตนของเราไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสีย การดูแลสุขภาพกายและใจ การให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความต้องการของตัวเอง ถ้าเราไม่รักตัวเองก่อน แล้วใครจะรักเราได้จริง การรักตัวเองคือพื้นฐานที่สำคัญของทุกคน เมื่อเรารักตัวเอง เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เช่น การกินอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำร้ายเรา การรักตัวเองทำให้เรามองโลกในแง่ดี และเมื่อเรามีพลังงานบวก มันก็จะส่งผลดีต่อคนรอบตัวเรา เช่น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เมื่อเรารักตัวเองเราก็จะไม่รอคอยความรักหรือการยอมรับจากคนอื่น แต่เราจะเริ่มเติมเต็มตัวเองได้จากภายใน จำไว้นะคะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดมาก่อน สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้และการให้อภัยตัวเอง เราต้องตั้งเป้าหมายชีวิตที่เหมาะสมกันค่ะ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจ เช่น การออกกำลังกายวันละ 15 นาที การเดิน 1,000 สเต็ป 2,000 สเต็ป 3,000 สเต็ป หรือการอ่านหนังสือวันละ 10 หน้า เราฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวกบ่อยๆนะคะ เปลี่ยนจากคำพูดที่ว่าเราทำไม่ได้เป็นเรากำลังพยายามและจะทำได้ดีขึ้น พยายามให้เวลากับตัวเอง เช่นอาจเป็นการพักผ่อนอ่านหนังสือที่ชอบนะคะ หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำร้ายจิตใจเรา เช่น คนที่ชอบวิจารณ์หรือทำให้เรารู้สึกแย่ เราก็หลีกเลี่ยงคนเหล่านั้น การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในช่วงข้ามคืนนะคะ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลา ความตั้งใจ และการฝึกฝน จำไว้นะคะทุกท่าน คุณมีค่ามากกว่าที่คุณคิด และโลกใบนี้ต้องการคุณในแบบที่คุณเป็น การรักตัวเองเป็นแนวคิดที่หลายคนมักจะได้ยินอยู่บ่อยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วการรักตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป สำหรับหลายคนความรักจากผู้อื่นอาจเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะสำคัญที่สุดในชีวิต พวกเราบางคนมักจะมองหาความรักจากคนรอบข้าง จากครอบครัว จากเพื่อน หรือคนรัก โดยคิดว่าเมื่อได้รับความรักจากคนอื่นแล้ว เราจะรู้สึกดีและมีความสุข แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ การที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการรักตัวเองให้มากพอ การรักตัวเองจึงไม่เพียงแต่เป็นการให้ความสำคัญกับตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการปูทางสู่การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และความสมบูรณ์แบบในแบบที่เราเป็น การรักตัวเองเริ่มต้นจากการยอมรับตัวตนของเราอย่างแท้จริง เราทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มีทั้งความแข็งแกร่งและความอ่อนแอ สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเรา และเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ การยอมรับในตัวเองจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการรักตัวเอง เพราะการยอมรับไม่ใช่การยืนหยัดอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบ แต่คือการตระหนักว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน เพื่อที่จะมีคุณค่าในตัวเอง สิ่งสำคัญคือการให้โอกาสตัวเองในการเติบโตและพัฒนา แม้ว่าจะมีความผิดพลาดบ้างในบางครั้ง เราก็ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ นอกจากนี้การรักตัวเองยังหมายถึงการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเรา การดูแลร่างกายไม่ใช่เพียงแค่การทำให้ตัวเองดูดี แต่ยังรวมถึงการให้ความสำคัญกับสุขภาพ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เช่น การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และการพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะสงบ และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆในชีวิตได้อย่างดีขึ้น ความรักตัวเองจึงเป็นการลงมือทำให้ตัวเองมีความสุขในชีวิต ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วคราวจากสิ่งภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการดูแลตัวเองในทุกๆด้าน การตั้งขอบเขตในความสัมพันธ์กับผู้อื่นก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของการรักตัวเอง บ่อยครั้งที่เรามักจะยอมทำตามความต้องการของคนอื่น เพียงเพื่อให้ตัวเองได้รับการยอมรับ หรือความรักจากพวกเขา แต่การรักตัวเองคือการรู้จักตั้งขอบเขตในความสัมพันธ์ รู้ว่าอะไรที่ทำให้เราเสียความสุข และอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดี การยอมรับตัวเองและรู้สึกยืนหยัดในสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะสม จะช่วยให้เราได้สัมผัสกับความรักที่แท้จริง ทั้งจากตัวเองและจากผู้อื่น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการรักตัวเองคือการให้อภัยตัวเอง ทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่ผิดพลาด หรือทำสิ่งที่ไม่สมควร แต่การให้อภัยตัวเองเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิด และให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ เรามักจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากมันและเติบโตไปข้างหน้า การที่เราให้อภัยตัวเองนั้นทำให้เรามีความสงบในใจ และไม่ต้องจมปลักอยู่กับอดีตที่ไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงได้ การรักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว หรือยึดติดกับตัวเองมากเกินไป แต่คือการสร้างความสมดุลในชีวิต เราจะสามารถรักคนอื่นได้อย่างเต็มที่ เมื่อเรารักตัวเองได้อย่างแท้จริง เมื่อเรารักและดูแลตัวเอง เราก็สามารถให้ความรักและความสุขแก่คนรอบข้างได้อย่างไม่มีเงื่อนไข การรักตัวเองจึงเป็นรากฐานที่สำคัญของความสุขในชีวิต มันทำให้เราเป็นคนที่พร้อมที่จะเผชิญกับชีวิตได้อย่างมีสติ และสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขในทุกๆวัน ในที่สุด การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้ใครมาบอกให้ทำ หรือรอให้เกิดจากภายนอก แต่มันเป็นการเริ่มต้นจากภายในตัวเราเอง เมื่อเรารักตัวเองอย่างจริงจัง ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความหมายและความสุขที่แท้จริง